ถวายทองร่วมบุญกับหลวงตา อ่อนตกลงใจที่จะต้องร่วมมหาบุญในครั้งนี้ด้วยเพราะหลวงตามหาบัวท่านเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อ่อนศรัทธาเคารพรักในองค์ท่าน อ่อนถอดสร้อยออกจากคอและให้เพื่อนข้างบ้านที่มาด้วยกันร่วมอนุโมทนาด้วย อยากให้เขาได้บุญร่วมกัน อ่อนไม่หวงบุญเพราะการให้ผู้อื่นอนุโมทนาด้วยนี้เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งเราแบ่งบุญให้กับเขา หลายคนคิดว่าการแบ่งบุญให้คนอื่นบุญของตัวเองจะหมด อันนี้ไม่เป็นความจริงมีแต่ยิ่งให้บุญกลับยิ่งเพิ่มและที่จะได้ต่อมาคือได้เพื่อนได้บริวารด้วยเพราะการสร้างบารมีด้วยการให้เป็นการสร้างบริวาร อย่าเข้าใจผิดว่าบริวารคือคนรับใช้แต่คือเพื่อนร่วมบุญ บางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปีติ ทำให้อ่อนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ไปด้วยรู้สึกปลื้มและอิ่มบุญ นี่ขนาดยังไม่ได้ถวายองค์หลวงตาหลายคนก็ยังมีความยินดีและมีความปีติไปด้วยพวกเขาบอกอ่อนว่า อ่อนมีบุญมากที่ได้ถวายทองกับพระอรหันต์ ทุกคนมีความสุขและรู้แล้วว่าความรู้สึกอิ่มบุญนั้นคือรู้สึกอย่างไร อ่อนตั้งใจอย่างมากที่จะสละบริจาคทองร่วมมหาบุญในครั้งนี้พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้ถวายทองกับมือองค์หลวงตานะเจ้าค่ะ ขณะที่อ่อนผ่านวัดเปรตตนนั้นคงได้รับรู้เรื่องการตั้งจิตถวายทองแก่องค์หลวงตาจึงปรากฏตัวให้อ่อนได้เห็นด้วยตาเนื้ออย่างเต็มตา เมื่ออ่อนตั้งใจแผ่เมตตาให้เขาแล้วเปรตตนนั้นก็หายวับไปเลย เมื่อถวายทองให้หลวงตาดังตั้งใจแล้วอ่อนก็เดินทางกลับบ้านผ่านวัดโกมุตตามเดิม แต่คราวเนี้ยมองไม่เห็นเปรตแล้วไม่มีอะไรให้เห็นนอกจากกำแพงวัดแต่อ่อนได้กลิ่นแป้งหอมลอยเข้ามาในรถจนพี่ตึงแปลกใจถามว่ากลิ่นอะไรหอมเหมือนกลิ่นแป้งของพม่า อ่อนได้แต่คิดว่าเขาคงได้รับส่วนบุญกุศลที่อ่อนแผ่ไปให้จึงส่งสัญญาณมาให้ทราบ ขณะรถผ่านไปใจอ่อนก็ยังแผ่เมตตาให้เขาอยู่เพราะสงสารเขา